ลูกใหญ่มากแม่บุนวมบุ นะบุนวมบุนุ่นว่าไป ออกทรงแบบ แฟชั่นก็ได้ตัวเนี้ย H1 แนะนำลูกค้า H1 เหลือกี่ลูกกี่ก้อนตอนเนี้ย5ก้อนสุดท้าย5ก้อนสุดท้ายนะลูกค้านะ ราคา ผู้หญิงเปิดไปแล้วพี่จ๋ารีวิวยังว่างด้วย ตัวเนี้ย จาก 4,000 5,000 ลูกค้า เซลล์ลูก90 โลนะเหลือ 1,900 นะคะเหลือแค่ราคา 1,900 แต่มันจะเป็นงานแจ็คเก็ตกันหนาวของคุณผู้ชายนะลูกค้า
ว่างกี่ลูกนะคะพี่พลอย
5ก้อนสุดท้ายแล้วลูกค้า5ก้อนสุดท้ายแล้วอันนี้ราคาขาดทุน หนูบอกเลย เนี่ย ผ้ามันใหม่มากมันไกลจังวะพี่ไม่ชอบเลยไลฟ์ไกลๆแป๊บหนึ่ง อ่ะให้ดูใกล้ๆแม่จะได้เห็นงานใกล้ๆ มันไกลไป มันไกลลูกค้าบอกเห็นงาน นะ เหลือ 1,900 พี่ เหลือลูกละ 1,900 งานบุนวมบุนุ่นแบบนี้ จะได้ไซส์ใหญ่นะตัวนี้จะได้ไซส์ใหญ่ นี่ ลูกค้า H1 นะ King H1 มีแค่5ก้อน
ตรงนี้สวยมาก
วินี้สวยจริง feel ไปเมืองนอกเมืองนา
ขออนุญาต
feel ไปเมืองนอกเมืองนา ราคา 1,900 ค่ะพี่ ลูกรีวิวให้ส่งฟรีไปด้วยนะอีก4ลูก อีก4ลูกไปสั่งเอาหลังบ้านแม่ อีก4ลูกไปสั่งเอาเด้อ รหัสลูกมาลูก CF ลูกรีวิวมา มบอใบไม้34ค่ะ บอใบไม้34นะ ติด 1,900 ส่งฟรีลูกค้ามาเอาไป ใครจะเอาลูกใหม่บอใบไม้35หนูเหลือแค่5ก้อนแจ้งก่อนแม่มันจะเป็นลูกแตกๆนะ มันจะเป็นลูกอาจจะแตกหัวมุมแตกหัวท้าย นะเหมือนตอนที่น้องตัดกระสอบให้เห็น นะมันจะมีแพมซ้ายแพมขวานิดนึง รีวิวไปแล้วแม่ลูกใหม่บอใบไม้35 1,900ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
แนวใดโอ้โห สีแดง คอตตอนผ้าล่มนะลูกค้า มันรวมแป๊บหนึ่งพอสะบัด นี่ สกรีน บอใบไม้34นะคะ ไหมพรมแฟชั่นไหมแบบบางเหรอคะไม่เปิดค่ะพี่วันนี้ยังไม่ได้เปิด เปิดไปแล้วเมื่อวานนี้ ได้มาดูรีวิวเปล่าเมื่อวานมาทันไลฟ์ไหมจ๊ะ เมื่อวานนี้เปิดไป2ก้อนเลยลูกค้า นะคะลองย้อนดูรีวิวได้นะ กันหนาวแฟชั่นเด็กอุ้ยวันนี้พี่คุณแม่หนูจะเปิดเป็นตัว CW02 ให้ค่ะวันนี้จะเปิดตัว แฟชั่นเด็กฤดูหนาวให้ของแพนด้า โอ้ยลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์กางเกง5 บาทเร็วๆนี้นะเดี๋ยวขอให้เวลาทีมงานได้แพ็คก่อน <laughs> อะไรคือ <laughs> หน้าน้องเขาแบบว่าแพ็คกันทั้งวันทั้งคืนแม่ตอนนี้หนูจะเดี๋ยวกำลังแพ็คแล้วเดี๋ยวจะขายตามสต็อกไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ารับปาก pre-order พี่ๆมาแล้วกลัวว่าจะนาน นะคะรอก่อนนะกางเกงตัว5 บาทรอก่อน ดูได้ผู้หญิงมีโปรไหมเหลือ 3,500 ค่ะเดี๋ยวพี่ย้อนดูรีวิวลูกในไลฟ์หนูได้นะลูกรีวิวในไลฟ์หนูส่งให้ฟรี 3,500 ถ้าลูกใหม่ก็คือราคาโปร 3,500 เลย นะคะ
ลูกรีวิวยังว่างนะคะคุณ
ฮูดรีวิวยังว่างค่ะพี่เดี๋ยวพี่ย้อนดูรีวิวได้นะคะสวยนะ ก็ออกแบรนด์ดีเลยลูกค้า เดี๋ยวต่อไปเปิดนี่เลยให้แม่ดู CW02 จัดโปรอยู่ด้วยนะใช่ไหม
โปร1,900
เหลือ 1,900 เดี๋ยวหนูปล่อยเปิดให้ในไลฟ์ ประมาณกี่ตัวถ้าแจ็คเก็ตกันหนาวแบบนี้อันนี้ไซส์งาน90โลนะพี่งาน90โลนะหนูมาเซลเหลือ 1,900 นะแจ็คเก็ตกันหนาวผู้ชายตัวนี้ H1 นะคะมีของแค่5ก้อนเท่านั้นลูกค้า5ก้อนงานบุขนบุนวมบุโพลีเอสเตอร์นะจะออกแนวหนาวนิดนึงนะคะแต่ยังไม่ถึงกับออกแบบทรงโค้ทนะลูกค้า ถ้าใครอยากได้แบบทรงโค้ทตัวยาวหนูแนะนำไปดูงานเกาหลีเลย YC 319A ใครชอบแบบโค้ทบุนวม โค้ทนมนวมนะ แม่ไปดูงานเกาหลี YC เลย
ไนกี้ขนเป็ด
ไนกี้ขนเป็ดเหรอขนเป็ดแรงมาก มีขนเป็ดออกลูกค้าปีนี้งานขนเป็ดหายากมากพลอยบอกเลย งานขนเป็ดหาโคตรยากพี่อยากดู FJ 112ได้ค่ะพี่โอมเดี๋ยวพลอยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พี่ออมใช่ไหมหนูอ่านชื่อถูกไหมมีไอมิวอ่านถูก
ถูกแล้ว
FJ 112นะคะ112จะบางกว่านี้ค่ะพี่112จะออกบางๆผสมหนานั่นแหละแต่จะออกตัวบางเยอะหน่อยวิตะวันไอปักสีแดงนี่ปักสีแดงเห็นนะเห็นปะมันเป็นแนวไหนวะ โอ้โห อย่างเท่ ตัวนี้ 1,900 นะคะพี่ๆใครขายงาน กันหนาวบูดนวมนะคะติดตัวนี้ไปก็ได้จะออกแนวผู้ชายผู้ชายหน่อย นะคะออกสไตล์ผู้ชายแฟชั่น บุขนบุ fur บุอะไรอย่างเงี้ยนะ
มาแล้ว
3-4 ส่วนเราเคยเปิดไปยัง 3-4 ส่วนผู้หญิง เคยเปิดไปเร็วๆนี้ไหม
สามสี่ส่วน เปิดไปเลย
ใช่เหรอ อ่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวหนูโชว์บนราวให้ดูเลยนะ คร่าวๆคร่าวๆงาน 1,900 สเต็ปงาน 1,900 แจ็คเก็ต กันหนาวผู้ชายนะคะพี่ค่ะซิปหน้ามี hood ไม่มี hood ก็คาทรงกันไปเลย 1,900 จำนวน90โลก็ประมาณ อ๋อโอ้ยถ้า90โลจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ100ตัวนะพี่นะ ประมาณเนี้ย ประมาณแบบตัวละโล2ตัวโลนะจะหนานิดนึงนะลูกค้านะ จะหนานิดนึง นะคะ แต่ทรงสวยสีสวยนะ ป้ายเนี้ยหนูล้างสต็อกไซส์ใหญ่ค่ะพี่คือล้างสต็อกไซส์90โลออกเนาะคิงล็อตใหม่จะมาเป็นแพ็กเกจ45กิโลหมดแล้ว วันนี้ใครจัดราคานี้90โลได้เอาไปเลยพี่คุ้มมาเอานะ หนูบอกเลยคุ้มจริงๆแล้วลูกค้าจะเรียกร้องหางาน90โลกันอีกตลอดไป <laughs> นะ แม่วันนี้90